ตอนที่หนึ่ง พรหมโลก คุณเจิมและพิกุลทำงานอยู่ที่วังแห่งหนึ่ง ส้มสุกขับรถมารับ พร้อมกับคำต้วน แล้วพากันไปรับสุนัขตัวเล็กสีขาวขนปุย ที่บ้านพักของคุณเจิมและพิกุล ซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียว ทาสีขาว มีสนามหญ้าหน้าบ้าน ปลูกไม้ดอกหลายชนิด มีต้นลั่นทมออกดอกสีขาวบานสะพรั่ง ส่งกลิ่นหอม เมื่อรับสุนัขขึ้นรถ ส้มสุกก็ขับพาไปตามถนน ซึ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความพิเศษของรถ สามารถพาไปที่ไหนๆก็ได้ และมีถนนพิเศษรองรับ รถพาขึ้นเนินสูงแล้วตรงไป จนมาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง มีลักษณะคล้ายสวนดอกไม้ มีต้นไม้นานาชนิด ร่มรื่นสวยงาม มีบ้านทรงไทยปลูกอยู่หลายหลัง ดูสงบและงดงาม เมื่อทุกคนลงจากรถ มีหญิงสาวสวมชุดไทยโบราณ มีนัยตาสีเขียวงดงาม ออกมาต้อนรับพวกเรา นำน้ำมาให้ดื่ม น้ำนั้นมีสีชมพูและมีกลิ่นหอม เรียกว่าน้ำสำริด และบอกว่าสถานที่นี้ เรียกว่า พรหมโลก ขณะนั้นสังเกตเห็นถนนที่รถแล่นมาหายไปแล้ว จึงพากันเดินไปดู เห็นเป็นคล้ายหน้าผา มองลงไปเป็นเมฆ เหมือนพวกเรายืนอยู่บนเกาะเมฆ สตรีผู้นั้นบอกให้ระวังจะพลัดตกลงไป และให้พวกเราเดินตามไปชมสถานที่ พบเห็นผู้คนเดินกันขวักไขว่ บางคนมีสองศีรษะ ร่างกายมีสีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง สีขาวบ้าง เดินไปเรื่อยๆ จะพบต้นไม้ที่มีผลน่ารับประทาน มีกลิ่นหอม เช่น มะม่วง ลูกท้อ สตรีผู้นั้นบอกว่าจะรับประทานก็ได้ แต่เมื่อทานแล้วจะกลับลงไปไม่ได้ จึงไม่มีใครรับประทาน จากนั้นพากันเดินไปบนหน้าผา ซึ่งมีพระพุทธรูป มีลักษณะคล้ายพระพุทธชินราช จึงชวนกันไปไหว้พระ สตรีผู้นั้นพาเดินต่อไปยังโต๊ะอาหารที่มีการจัดเตรียมไว้ เชิญพวกเรารับประทานอาหาร สุนัขตัวเล็กก็ได้รับอนุญาตให้ร่วมโต๊ะกินอาหารด้วยได้ โดยสตรีผู้นั้นบอกว่า สุนัขเป็นสัตว์บริสุทธิ์ บนโต๊ะมีอาหารหลายอย่าง ทานกับข้าวที่มีสีเหลืองส่งกลิ่นหอม อาหารถูกจัดวางในจานกระเบื้องขอบทอง ทุกคนจะมีน้ำดื่มเป็นของตนเอง คุณเจิมน้ำเป็นสีฟ้า พิกุลสีชมพู ส้มสุกสีเขียว คำต้วนสีเหลือง น้ำดื่มนี้ห้ามเปลี่ยนกันดื่ม ของใครก็ของคนนั้น เมื่อรับประทานอาหารเสร็จก็พากันไปเดินเล่นในลำธารที่มีน้ำใสสะอาด มีปลาสวยงามแหวกว่าย และเมื่อทุกคนขึ้นจากน้ำก็พบความแปลก เพราะไม่มีใครเปียกน้ำเลย จากนั้นสตรีผู้นั้นก็บอกกับพวกเราว่า ถึงเวลาที่พวกเราต้องกลับกันแล้ว จึงพากันไปขึ้นรถ รถพากลับลงมาทางเดิม จนถึงพื้น ถนนพิเศษนั้นก็เลือนหายไป ส้มสุกและคำต้วนมาส่งคุณเจิมและพิกุลที่บ้าน แล้วพากันกลับ